สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟนะคะ วันนี้นุ่นจะมารายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนกันยายนนะคะ ที่จะต้องทำการจ่ายในเดือนตุลาคมค่ะ มาดูค่าใช้จ่ายตัวแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะคะ ฝั่ง พี ซี ซี นะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์ค่ะ ตัวต่อมาค่ะอินเทอร์เน็ตนะคะ ฝั่งของเอ่อทาง Back Office นะคะ อยู่ที่ สามพันสี่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองบาทเก้าสิบหกสตางค์ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นค่าโทรศัพท์พื้นฐานของทางออฟฟิศนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของทางเอ่อเบอร์เทฟอร์วันนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปดบาทยี่สิบสี่สตางค์ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของ เอ ไอ เอส นะคะ อยู่ที่ หกพันหกร้อยสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะคะ เทียบกับเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบหกบาทสามสิบสามสตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะลดลงอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าบาทสามสิบสามสตางค์ค่ะ ค่ะ มาดูรายละเอียดดังนี้นะคะแผนกแรกนะคะ มีทั้งหมด หก เบอร์นะคะ เป็นแผนก Marketing นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนกันยายนนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทสี่สิบสี่สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทสามสิบหกสตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นแผนกบัญชีมีทั้งหมด สอง เบอร์นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ แผนกต่อมาค่ะเป็นแผนก วี แคร์ มีทั้งหมด หนึ่ง เบอร์นะคะ ค่ะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบบาทเก้าสิบสองสตางค์ค่ะ แผนกต่อมาค่ะจะเป็นแผนกมันแผนก เอช อาร์ นะคะ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ แล้วก็แผนกต่อมาค่ะของพี่จูนนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดสตางค์ค่ะ ค่ะ แผนกต่อมาเป็นแผนก ไอ ที นะคะ อยู่ที่ สองร้อยหกบาทเก้าสิบหกสตางค์ค่ะ ค่ะ แล้วก็แผนกต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของคิวซาร่านะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบบาทเก้าสิบหกสตางค์ค่ะ และแผนกสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของ พี ซี ซี นะคะ ค่ะ อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบบาทหกสิบสามสตางค์ค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ Office Work นะคะ ในการซื้ออุปกรณ์สำนักงานแล้วก็วัสดุสิ้นเปลืองค่ะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสิบหกบาทเก้าสิบหกสตางค์นะคะ แบ่งตามแผนกดังนี้นะคะ แผนกแรกจะเป็น คิว ดี เอ็ม ค่ะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบบาทหกสิบสตางค์นะคะ แผนกต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ พี ซี ซี นะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหกบาทสามสิบสองสตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบสามบาทหกสิบสองสตางค์ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ลดลงอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบหกบาทหกสิบหกสตางค์ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของค่าเช่าอาคารนะคะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทแปดสิบสามสตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบบาทแปดสิบสามสตางค์ค่ะ ค่ะ มาดูรายละเอียดนะคะ รายละเอียดตัวแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของค่าเช่าห้อง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงสอง นะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ค่าไฟอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบแปดบาทสิบห้าสตางค์นะคะ ค่ะ เทียบกับเดือนที่แล้วนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ ลดลงอยู่ที่ สองหมื่น อ่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ส่วนค่าน้ำนะคะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปดบาทสิบแปดสตางค์นะคะ ค่ะ เทียบกับเดือนกันยายนนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบหกสตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามสิบแปดบาทห้าสิบสองสตางค์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ค่าจอดรถนะคะ ในเดือนกันยายนมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่ บาทนะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ลดลงอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ สามเจ็ดศูนย์สาม นะคะ สามเจ็ดศูนย์สาม ในเดือนนี้ค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบบาทเก้าสิบสตางค์นะคะ เทียบกับเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบ บาทค่ะ ลดลงอยู่ที่ สองหมื่น ลดลงอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดบาทสิบสตางค์ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมนะคะ ค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเช่าอาคารนะคะ น้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็ค่าที่จอดรถลดลงค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของคอมพัทนะคะ คอมพัทในเดือนนี้ไม่มีนะคะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นลิโก้นะคะ ค่ะ ลิโก้มีสองตัวนะคะ จะมีค่าเช่านะคะ ในเดือนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ แล้วก็ส่วนเกินในการถ่ายเอกสารนะคะ ในเดือนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทยี่สิบแปดสตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายผันแปรอื่นๆนะคะ ค่ะ มาดูตัวแรกค่ะ บริษัทชีโมบายนะคะ ในเดือนนี้ต้องจ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทสี่สิบสองสตางค์ค่ะ โดยแบ่งรายละเอียดดังนี้นะคะ ค่ะ ของชีทโมบายนะคะ เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหกสิบสองบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบสามสตางค์ค่ะ ข้อความที่ใช้ไปในเดือน มิถุนายนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสิบเจ็ด ข้อความนะคะ เทียบกับเดือนกรกฎาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ พันสี่ร้อยสิบหก ข้อความค่ะ มีจำนวนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ข้อความค่ะ ส่วนยอดรับในเดือนกรกฎาคมนะคะ อยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น สองล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าร้อย สองล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ ซึ่งราคาต้นทุนเฉลี่ยแล้วนะคะ อยู่ข้อความละ สามสิบหก สตางค์ค่ะ ค่ะ ส่วนในกำไรในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ จะอยู่กำไรที่ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นบริษัทสมบัติลีเกิลนะคะ เป็นค่าปรึกษาทนายประจำเดือนกันยายนนะคะ ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ บริษัทสมบัติลีเกิลเช่นกันค่ะ จำนวนอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ จะเป็นค่าทำงานเหมาจ่ายในศาลฎีกานะคะ คดีดำพหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งทับสองห้าห้าหกค่ะ แดงพสี่สองห้าทับสองห้าห้าเจ็ดค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ จะเป็นบริษัท ไอ ที Telecom นะคะ ค่าบริการระบบนะคะ ในส่วนของ พี ซี ซี นะคะ อยู่ที่ หกพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ เป็นบริษัท Generali นะคะชำระค่าแลบงวดที่ ยี่สิบสี่ทับหกสิบ นะคะจำนวน ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของชำระแลบเช่นกันค่ะ งวดที่ สามทับสิบสอง นะคะ แต่เป็นของบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตนะคะจำนวนอยู่ที่ สองแสนแปดพันสามร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ ค่ะมาดูลาเบลนะคะ ของคุณนวลิตนะคะ ค่ะ ของคุณนวลิตนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์นะคะ โดยรายละเอียดการจ่ายมีดังนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็นการสั่งพิมพ์สติกเกอร์นะคะ ในเดือนกันยายนมีการสั่งพิมพ์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสอง แผ่นนะคะ ค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ประทานโทษค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนกันยาที่ผ่านมาที่เป็นการจ่ายในเดือนสิงหานะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย แผ่นค่ะ ซึ่งจำนวนที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบสอง แผ่นค่ะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่หมื่น ประทานโทษ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ค่ะ เทียบกับเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ สี่หมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบหกบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นค่าแรงติดนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทแปดสิบสตางค์นะคะ ค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ด บาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งในเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นค่าดำเนินการนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ โดยในภาพรวมนะคะ ค่าใช้จ่ายคุณนวลิตเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉลี่ยในเดือนตุลาคมนะคะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งบาท สิบสาม สตางค์นะคะ ซึ่งเกณฑ์ราคาที่ตั้งไว้อยู่ในระดับที่ปกติ ซึ่งไม่เกินราคาที่ตั้งไว้คือ หนึ่งจุดห้าสิบ สตางค์ค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของกระแสเงินสดของคุณอินทิรานะคะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีค่าไปรษณีย์ ค่าที่จอดรถ ค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็ค่าเดินทางค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ barter card นะคะ ค่าใช้จ่ายเดือนนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสาม บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นของคุณอินนะคะ คุณอินใช้ในการซื้อสินค้าบริจาคสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอจบรายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนตุลาคมเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ